สรุปผลการดำเนินงานหน่วยงานจ่ายกลางซักฟอก ประจำปีงบประมาณ 2566 กำลังหน่วยงานจ่ายกลางซักฟอก ประกอบด้วยบุคลากรประจำหน่วยงานรวม 12 คน มีคุณวงเดือนโอคพนมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าหน่วยงาน 1 คนนะคะ พนักงานจ่ายกลาง 7 คน พนักงานซักฟอก 4 คน หน้าที่และเป้าหมาย งานจ่ายกลาง มีหน้าที่หลักในการให้บริการเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ซ้ำ เข้าสู่กระบวนการล้างทำความสะอาด บรรจุหีบห่อ และทำให้ปราศจากเชื้อด้วยวิธีฆ่าเชื้อด้วยระบบไอน้ำและแก๊สเอทิลีนออกไซด์ให้ได้ถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐาน เพียงพอต่อการให้บริการหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในโรงพยาบาล เครือข่ายบริการสุขภาพรพสต 15 แห่ง และผู้รับบริการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน งานซักฟอกมีหน้าที่จะให้บริการเครื่องผ้าที่สะอาด และเพียงพอต่อการใช้บริการทั้งผู้ป่วย และเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาล การให้บริการ ผู้บริหารให้การสนับสนุน บุคลากรมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานทำให้มีศักยภาพในการควบคุมประสิทธิภาพการทำให้ปราศจากเชื้อได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการบริหารจัดการร่วมกับรพสตเพื่อพัฒนาศูนย์จ่ายกลาง การกำจัดมูลฝอยติดเชื้อเวชภัณฑ์ การจัดการผ้าให้เพียงพอ การบริหารจัดการผ้าให้เพียงพอในสถานการณ์ฉุกเฉิน บุคลากรสามารถนำระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์มาใช้ในการทำงานเพื่อให้ได้มาตรฐานถูกต้องในการบรรจุเครื่องมือโอกาสพัฒนา หน่วยงานจ่ายกลางซักฟอก จะมีการพัฒนา CQI และ R2R เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นร่วมกับสหวิชาชีพและระบบงานที่สำคัญ การพัฒนาระบบสำรองผ้าไม่เพียงพอเพื่อการจัดทำแผนหารอัตรากำลังเพื่อการพัฒนาศูนย์จ่ายกลางบริการเครือข่าย ร่วมกับการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อและการส่งเวชภัณฑ์ ในระยะเวลาถ้ามีบุคลากรลาอัตรากำลังอาจจะไม่เพียงพอ มีการประสานร่วมกับกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป เพื่อขอพนักงานขับรถมาร่วมดำเนินการในการพัฒนางานให้สามารถดำเนินได้ตามปกติ การพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์เพื่อการส่งเบิกเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตระหว่างหน่วยงาน ผู้รับผลงานและความต้องการที่สำคัญ ผู้บริหารและคณะกรรมการบริหาร มีความประสงค์จะให้มีการประหยัดทรัพยากรและลดต้นทุนการผลิตในส่วนที่เหมาะสม มีการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานและมีประสิทธิภาพที่ดี หน่วยงานต่างๆ ภายในโรงพยาบาลและรพสต.ต้องการที่จะมีเครื่องมือปราศจากเชื้อตามเกณฑ์มาตรฐานการบรรจุครบถ้วน มีผ้าที่สะอาด ทั้งเครื่องมือและผ้าไม่สูญหาย มีความเพียงพอพร้อมใช้ในภาวะฉุกเฉิน ผู้รับบริการและญาติต้องการเครื่องมือปราศจากเชื้อตามมาตรฐาน ครบถ้วน ได้รับการบริการที่รวดเร็ว คุณภาพที่สำคัญ งานซักฟอก มีการบริหารจัดการผ้าให้สะอาด ไม่อับชื้น ผ้าชำรุดได้รับการซ่อมแซมนะคะ การจัดหาผ้ามีคุณภาพ หน่วยงานต่างๆ สามารถเบิกรับผ้าได้ถูกต้อง มีความเพียงพอและรวดเร็ว งานจ่ายกลางตามกระบวนการงานนะคะ มีการจัดเตรียมการจ่ายการจัดส่งได้ครบถ้วน เครื่องมือไม่สูญหาย การควบคุมประสิทธิภาพ การให้ปราศจากเชื้อได้มาตรฐาน เครื่องมือเพียงพอ เจ้าหน้าที่ปลอดภัยจากการปฏิบัติงานค่ะ และความเสี่ยงที่สำคัญ งานซักฟอก จากประสบการณ์ 1 ปีที่ผ่านมาเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าชำรุด มีการดำเนินการงบค่าเสื่อม ตอนนี้เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าเพียงพอ ต้องมีการบำรุงรักษาประจำวัน เพื่อไม่ให้เกิดเครื่องชำรุดนะคะ ผ้าไม่เพียงพอพร้อมใช้ มีการประสานงานกับหน่วยงานผู้ป่วยในเมื่อมีคนไข้เพิ่มขึ้น หน่วยงานซักฟอกจะต้องมีการปรับระบบการรับผ้าเปื้อนและส่งผ้าให้มากขึ้น จ่ายกลางมีของมีคมติดมากับเครื่องมือ หน่วยจ่ายกลางจะต้องมีความระมัดระวังในการแยกอุปกรณ์ บำรุงรักษาเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ รวมทั้งมีการดูแลเครื่องเมื่อมีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไฟดับนะคะ การควบคุมประสิทธิภาพการทำให้ปราศจากเชื้อตามเกณฑ์มาตรฐาน การดำเนินงานการบริการผ้าที่สะอาด พบว่าในปี 2565 จำนวนบริการผ้าที่สะอาดลดลงเนื่องจากสถานการณ์โควิด ปี 2566 มีจำนวนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการบริการผ้าที่สะอาดแก่หน่วยไตเทียม การซักผ้าแบ่งตามชนิดของผ้านะคะ มีผ้าเปื้อนติดเชื้อ ผ้าเปื้อนธรรมดา และพิเศษก็คือมีผ้าเปื้อนไตเทียมนะคะ ซึ่งเป็นผ้าเปื้อนธรรมดา ก็มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น การจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ปราศจากเชื้อ พบว่ามีการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เพิ่มขึ้น ในส่วนของโรงพยาบาลพนมไพรหน่วยไตเทียม แต่จะมีจำนวนลดลงในส่วนของรพสต 15 แห่ง ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับการที่รพสตมีการย้ายไปอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำให้ไม่มั่นใจในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ เนื่องจากอาจจะมีภาระในการใช้จ่ายที่มากขึ้น การสำคัญในงานจ่ายกลางประกอบไปด้วย 7 กระบวนการ ซึ่งแต่ละกระบวนการมีความสำคัญเท่าเทียมกัน การจะทำให้เครื่องมือปราศจากเชื้อ ต้องมีการตรวจสอบควบคุมประสิทธิภาพการทำให้ปราศจากเชื้อ ก่อนแจกจ่ายแก่หน่วยงาน ซึ่งเป็น ประเด็นคุณภาพหลักของบุคลากรในหน่วยงานที่สามารถปฏิบัติได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ตัวชี้วัดในการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์มาตรฐาน แต่สิ่งหนึ่งที่บุคลากรหน่วยจ่ายกลางที่จะต้องเฝ้าระวังก็คืออัตราการใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองได้ถูกต้องเหมาะสม ภาคภูมิใจและรางวัลที่ได้รับ ผู้บริหารและสหวิชาชีพให้การสนับสนุนทำให้บุคลากรมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน สามารถพัฒนางานตามตัวชี้วัดให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน บุคลากรมีความสุขในการปฏิบัติงาน จึงทำให้เกิดมี CQI เกิดขึ้นในหน่วยงาน ภาคภูมิใจที่หน่วยงานมีการพัฒนาบริการเครือข่ายอุ่นใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การจัดทำชุดทำแผลที่บ้านสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังที่พัฒนามามากกว่า 10 ปีทำให้ผู้ป่วยและญาติเกิดความพึงพอใจ CQI การพัฒนาคุณภาพ การจัดชุดประกอบ ชุดหายใจแบบบีบมือ หรือ Ambu Bag สะดวกใช้นะคะ ซึ่งใช้ในภาวะฉุกเฉินในการช่วยชีวิต หน่วยจ่ายกลางมีความภาคภูมิใจที่ได้ศึกษาพัฒนางานมาเรื่อยๆ จนเกิดการประกอบชุดเครื่องมือช่วยหายใจแบบบีบมือที่สามารถใช้ได้สะดวกแก่หน่วยงานทั้งภายในโรงพยาบาลและรพสต.